ลดาละลูก เคยไหมลูก เคยช่วยแม่ซักผ้า เคยช่วยแม่ถูบ้าน เคยช่วยแม่ล้างจาน พิมพ์ดา ลูกรู้ไหมลูก เท้าของพิมพ์ดา ตั้งแต่เด็กผู้หญิงคนนี้จูมาทุกวัน ศีรษะของเราหน้าของเราไปถูเท้าเท้านี้บ้างไหมลูก เคยกราบไหมลูก วันนี้ลองกราบเท้าแม่ด้วยลูก มากราบที่เท้า เอาส่วนสูงที่สุดของเราไปกระทบเบื้องต่ำที่สุดของแม่3 ครั้งลูก กราบ นั่นแหละบุญนะลูก ได้ง่ายๆ พิมพ์ดา วันนี้พระอาจารย์ ให้ หลวงตาให้พิมพ์ดาทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมลูก เพื่อผู้หญิงคนนี้ พิมพ์ดา นอนบนตักแม่ได้ไหมลูก นอนเลยลูก พิมพ์ดาหลับตาลูก พิมพ์ดาฟังนะลูก ตักที่พิมพ์ดา กำลังหนุนอยู่นั้น เป็นตักที่อบอุ่นที่สุด เป็นที่นอนที่แรกที่พิมพ์ดาได้นอน เป็นหมอนใบแรกที่พิมพ์ดาได้นูน เป็นที่นอนอันอบอุ่นที่สุด แล้วหัวใจของแม่คนนี้คิดอย่างไร ขออภัยนะโยมนะ อาตมาจะร้องนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่ง แม่ คนนี้ แม่ มีแต่ให้ ลูก ใช่ไหม ไม่เคยให้แม่ อยากได้อะไร แม่หามาให้ แน่แน่ ให้ลูกมาจริงแท้ ไม่แน่อีกหรือแม่ คุณ แม่ วันนี้แม่ก็ยังให้ ลูกใช่ไหม ที่มองแม่เป็นหุ่น ลูกได้กำไร ลูกรู้กันบ้างไหม ว่าแม่ขาดทุน ดอกเบี้ยความ สน ต้นทุนแม่ ก็มองไม่เห็น อยากทำเหมือนแม่ คนนี้ไม่มีหัวใจ ใครนอใคร ว่าแม่นั้นช้ำไม่เป็น ให้ลูกหมดแล้ว แม่ไม่แคล้วจะต้องลำเค็ญ หรือเป็นเวร ของแม่มาตามลาวี แม่ วันนี้ ไม่ ลูกวันไหนนั้นจะให้แม่ ให้ความจริงใจ ให้ความรักกับแม่เถิดนา แม่ ไม่เคยเรียกหา แต่ลูกนั้นนาให้แม่กันบ้างเถิดหนอ เอาพิมพ์กระดาษอีก3 ครั้งที่ตักเลยลูกแบมือ เนี่ยทำบุญแล้วโยม มันไม่ทำกับพ่อกับแม่เป็นพระอรหันต์โยมคนที่ยังอยู่พ่อแม่อยู่เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ถ้าเรากลับไปเนี่ยเอาบุญไป